โอเคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหมานะครับลูกรักผม3ตัวเลยนะกับ3 Gogeta นะครับ3แบบ3สไตล์ของภาคซูเปอร์นะครับและนอกจากนี้นะครับเรายังได้เซนไคบัฟจากเพื่อนร่วมทีมอีก3คนนะครับโอ้โหเรียกว่าแบ่งกันกระจายกันคนละตัวเลยนะสุดๆว่ะ กีตาร์ครับที่เจอกับโรเซกอนโอเคการ์ดเขียวจังหวะนี้แหละ โอ้โหมาถึงก็ <laughs> พังตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะโดนแล้วครับสวยงาม โอเคสลับโอ้โหสลับดีเดย์ด้วย เริ่มได้ดีเริ่มได้ดี โอเคได้แล้ว โอ้โหเอาว่ะตีไม่เข้าครับหนาเหมือนกันครับ เป็น Gogeta Extreme 6ดาวนะครับ ฮึบ โอเคโดนต่อมา โอเคเขาได้สลับโกฮังมากดการ์ดเขียวครับบาสไปโอเคโดนครับ ได้ต่อเนื่อง เป็นโลเซนะ แต่เราสลับเป็น Gogeta บลูครับร่างสูงสุด นี่ไงร่างสูงสุด เอาไปกินซะ โอ้โหแล้วตายไปเลยครับโคตรแรงเขาดาวน้อยด้วยนะโอเคแปลงร่างครับ ซุปเปอร์ไซย่ามาแล้วขั้นที่2ไงล่ะก่อนจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูก็เป็นซุปเปอร์ไซย่าก่อน โดนเลย โอเคหลบได้สวยครับบาสอาร์ตไป ซ้ำ คนโดนแล้วต้องซ้ำครับโอ้โหแรงมาก แต่ว่าเขามี2ชีวิตนะครับ แล้วก็มีตัว cover พิเศษอย่างโกคูด้วยนะแต่ว่าไม่น่าโอ้โหจะบอกว่าไม่น่ากล้านะแต่ว่าใจถึงครับสลับสีแดงมาสู้กับสีน้ำเงินเลยนะ กดเมนเรียบร้อยไลซิงรัดไปเลยละกัน โอเคเราเลือกเป็นการ์ดฟ้านะครับ โอเคเรียบร้อยครับนี่ไงโอ้ท่าโคตรนานเลยออกคนละท่าโอเคเริ่มจาก Gogeta ร่างแรกครับ ไปก่อน1ชุด ต่อด้วย Gogeta บลูครับ ปิดฉากด้วย Gogeta ซูเปอร์ไซย่าครับโอ้โหสับประสาน โอเคบอกลาแล้วครับบูซาเนซ่าไปแล้วครับ เรียบร้อย6.5 ล้านครับ โอเคเหลือโกฮังครับ1ตัวฮึบ หลบก่อนเรียบร้อยลาก่อน ก็ปิดฉากด้วยนี่ไงความเท่หนึ่งเดียว ฮึบโอ้แล้วกดออกจังหวะนี้สวยงาม โอเคจีครับ โอเคเราเผชิญหน้าแล้วครับกับ ซาก้าฟอร์มเดอะมูวี่นะครับ โอ้เอาเรื่อง โอเคผมใส่เป็น Gogeta ฟ้าไปก่อนนะครับน่าจะโดนดักยาก โอ้โหเราเป็น3โบลี่ครับปะทะกับ3 Gogeta นะครับเหมือนเขาจะรู้ว่าเรามี Gogeta 3ตัวต้องลงแน่ๆเขาก็เลยกดโบลี่มาสู้นะ โอ้โหเรากับเนื้อเรื่องมาเจอกันหน่อยครับ บัสไปครับพุ่งกลับมาหลบก่อนสไตล์ไปครับ โอเคล่างนี้แกสู้ฉันไม่ได้หรอก แกต้องระเบิดเกราะทิ้ง โอเคเราโยนการ์ดไปได้เรื่อยๆนะเพราะว่าเรามีการ cover พิเศษนะครับ นี่ไง ครึ่งหลอดกว่าครับไม่ยอมเปลี่ยนตัวด้วย ฮึบ มีการ์ดเขียวโอ้ไม่ทัน โอ้โหแล้วมาแล้วครับ ตามเนื้อเรื่องสุดๆถ้าเปลี่ยนโบลี่เขียวเป็น extreme เหลืองนี่มันใช่เลยนะครับศัตรูฟ้าลิขิต โอเคกดไม่ทันโดนครับ อ้าวหลบครับ เปลี่ยนตัวแปลงร่างครับ นี่ไงเขาเปลี่ยนตัวก่อนฮึบกดการ์ดเขียวโอ้โหแล้วต่างคนต่างกดการ์ดเขียวครับเขาคำรามครับ ส่วนเราเนี่ยค่อยเข้ามาครับเรียกอ้าวโดนต่อมาก่อนอย่าพึ่งเริ่มอย่าพึ่งเลือดร้อนหลบ เอาเรียบร้อยกู <laughs> อย่าพึ่งเลือดร้อนครับโดนก่อนได้เปรียบ สลับโอ้ยยังดีเลย เอาแล้วสวยเลยจังหวะนี้อะไรเหรอหลบก่อนนี่ไง ตามเนื้อเรื่องแกต้องโดน ลูกนี้เต็มๆโคตรแรงบัสไปโอเคหลบ โอ้โหเขากัดจังหวะได้เป๊ะมากครับ เล่นได้ดีครับสลับก่อนแชร์ damage ครับตัวนี้มีกด main และ heal นะ โอ้โหเราจะได้ heal ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วเขากด main มาครับ สไตล์ต่อเนื่อง โอเคเราช่วยกันแชร์ damage ครับสลับ Gogeta ปึ๊บซูเปอร์เซีย Gogeta มารับแทน Gogeta ล่างต้นแล้วโดนเปลี่ยนตัวครับ โอ้โหเรียกได้ว่าจาก1เป็น2จาก2เป็น3ครับเป็น Gogeta บลูไง นี่ลูกพี่ใหญ่มาแล้วอ๋อเรียบร้อยครับคำราม ไม่ไหวหรอกโบลี่แกได้แพ้ไปแล้ว บัสนะครับ โอเคยังไม่ยอมให้ตายนะครับเขาก็ยังรักษาโบลี่ทั้ง3ไว้ แต่ว่าก็ต้องมีคนตายนะครับเพราะว่าเรามีไลซิ่งรัดนะครับโอเคใช้การ์ดหมดมือแล้วไปเลย โอเคเลือกเป็นการ์ดฟ้าครับเอาชัวร์ นี่ไง บัสไปครับ โอเคแกเนื้อเรื่องมาผิดจักรวาลไปหน่อยนะนี่มันจักรวาลซุปเปอร์นะตายไปก่อน แล้วท่าอย่างนานเลยออกคนละท่านะครับได้โชว์เฟี้ยวคนละท่าเลยครับ นานจัด โอเคเขาทำการแปลงร่างครับกลายเป็นโบลี่2ตัวเหมือนกันครับเรากด main ครับ หลบโอหลบสวยด้วยไปแล้วครับจังหวะนี้ต่อยก่อนต่อยหนึ่งทีครับบินตามไปหมัดซูเปอร์แมนพันช์นะครับ เตะเสยคาง นี่ฉีกอากาศตายไหม โอ้ไม่ตายครับพลังเซนไคสุดๆไปเลยว่ะ โอเคกดเพิ่มเลือดให้เพื่อนครับบาชนไปก่อน กันพลาด เฮ้ยโอ้โหโดน2รอบอีกแล้วอ่ะเขากะจังหวะดีมากนะทุกคน <laughs> ผมโดนอย่างนี้ไป2ครั้งแล้วนะเล่นดีสุดๆโอ้อะไรซิ่งรัดครับ บ๊ายบาย ยังไงสไตล์1การ์ดเขียว1มีสิทธิ์การ์ดฟ้าไอ้มีสิทธิ์การ์ดเหลืองยังไง โอ้การ์ดเขียวอีกใบหนึ่ง โอเคแล้วตายไปนะผมจำได้ว่าเขาใช้เกมหลบนะแต่ผมจะบาสอาร์ตนะ ผมจำตำแหน่งบาสได้อยู่นะครับ เอาเป็นการเขียว <laughs> จำผิดโอเคเกือบไปผมคิดว่าเป็นจำตำแหน่งนั้นเป็นบาสนะทุกคนเอาโลกเลย เกือบพังนะแต่ว่าผมจำได้ว่าตอนโดไลซิ่งรัดตรงนั้นเป็นการ์ดเหลืองวะ สลับกันเลย โอเคจบเกมครับ นี่ กดออกด้วยโอเค GG ครับ โอเคโอ้เกมนี้งานช้างเลยนะเนี่ยเป็นแท็กไซย่าครับสายเซนไค full team นะครับเน้นๆ โอเคครับดักง่ายนะเรารู้แล้วว่าเขาต้องเป็นบาดักไม้แรกครับ โอเคทำการเปิดก่อนครับบาสไปครับโอ้สลับเป็นโบลี่นะ ไม่เป็นไรเรามี Gogeta บลูครับ แล้วก็ยิงการ์ดฟ้าไปหนึ่งทีครับ โอ้โหไม่ค่อยเข้าเลยอึดมากหลบ ต่อย สลับโอ้สลับสวยนะแต่ว่าเรากดช้าไปโอเคไม่เป็นไร หลบไปหนึ่งทีโอ้โหโดนการ์ดเขียวครับ บาเลียบาเลียหนามาก โอ้โดนเฉย ตามมากระทืบต่อครับโอเค ยังไงหลุด combo นะ ระวังเขากด main นะ บัสไปครับเรียบร้อยครับ บัสซ้ำอีก เป็นบาดักนะครับ สลับ Gogeta แล้วแปลงร่างครับ โอเคเราเก็บ การผมว่าจะเก็บ การเปลี่ยนตัว Gogeta บลูไว้เก็บ Rising Rush นะครับเผื่อเขา cover พิเศษมาแต่ว่าเขาใช้ไปแล้ว นี่ไงสลับได้เลยครับต่อเนื่อง กระเด็นไปซะ โอ้เหลือหนึ่งลูกแก้ว ไม่ไหว หาอีกลูกก่อน มาแล้วหลบสวยไม่ได้ครับ เขาไม่ยอมครับ โดนเด้งออกมาตามมา combo ต่อเนื่องครับซูเปอร์เซีย3เอาว่ะ เราจะเป็นเราหรือเปล่าโอเคสลับก่อน เป็นเราจริงๆด้วยโดน Rising Rush ก่อนเฉย โอเคเราเลือกเป็นการ์ดเขียวนะครับเกมนี้ ผมว่ามีสิทธิ์สูงมาก หรือเปล่า <laughs> หรือมั่วถูก โอเคกระแทกออกไปก่อนครับ กดเมนเพิ่มเลือด เรายังเล่นได้อยู่นะครับกดการ์ดเขียวครับ ฮึบ โอเคครับต่อยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บัสไปสวยเรียบร้อยจังหวะนี้ ตอนนี้ความหวังเราคือ Gogeta ต้องรีให้ทันนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนตัวโอเครีทันละจะได้ Rising Rush ได้นะครับไม่ได้มีตัวแพ้สีในทีมฝั่งนู้นเนาะ โอเคมาเถอะเลือกการ์ดฟ้าครับ ทุบ เตะ ต่อย โอเคเรียบร้อยแล้วก็ดูฉากแอนิเมชันมหายาวนาน200ล้านนาทีอีกแล้ว โอเคทีมเขาเสียหายไปก่อนนะเท่ากับเรามีโอกาสชนะสูงนะเพราะว่าเป็นเกม3-2นะครับ รวมพลังนะครับไม่เรียกหมาหมู่เหมือนเดิมหลบ หลบสวยเปลี่ยน แล้วสไตล์ไปโอ้โหโดนหลบซ้อนสวยมากแล้วเราเป็นฝ่ายเราที่โดนครับ โอ้โหแรงมาก กดเพิ่มเลือดเพิ่มคีครับ บาสซ้ำมาโอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้โหกดเมนไม่ครับ เอาหลบได้ครับระยะไกลนะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ลาก่อนแน่นอน สลับ Gogeta บลัสไปครับ โอเคบลัสซ้ำครับ ไม่ค่อยเข้าเลยนะพลังดาวแล้วก็พลังเซนไค ต้องค่อยๆตีครับ ฮึบ โอเคหลบ ฮึบการ์ดเขียวเรียบร้อยจังหวะนี้เอาลงป่าวะ เอาลงก่อน หมดเวลาล็อกตัวหรือเปล่าครับ โอเค ผมอยากเก็บ เมนไว้นะ ไปใช้กับซูเปอร์เซีย3นะครับเพราะว่าอีก2ตัวเหมือนจะสู้ซูเปอร์เซีย3ไม่ได้นะ นอกจาก Gogeta ครับเปลี่ยนตัวรอบนึงก่อน โอเคหลบครับ สลับ ต่อยครับ ต่อไปก็คือทำให้เขาเสียเกตหลบไม่ได้นะครับแล้วก็ปล่อยสีแดงตายนะเพื่อจะได้ ultimate skill ปิดฉากไปเลย ฮึบ หลบไหม โอเคเขาไม่หลบนะอันนี้ก็คือกำไรนะครับ <laughs> แต่ว่าผิดแผนไปหน่อยนะ แต่ว่าเขาใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยเราตายครับ โอเคเราต้องโอ้โห คีไม่มีครับ เอาการ์ดฟ้าเรียกเกณฑ์หลบครับอ้าวเรียบร้อยตายเฉย <laughs> โอเค GG ครับนี่ดึงเสื้อกั๊กไปหนึ่งทีไง